ยังไม่มีปัญญาซื้อรองเท้าสบายๆเลย ต้องไปคุ้ยจากถังขยะ ดูสิครับ ต้องใส่ข้างละรุ่น แล้วเบอร์ไม่เท่ากันด้วย เพราะ oLympic ไม่ยอมให้นักกีฬามีสปอนเซอร์ โดยระบุว่ามันต้องเป็นการแข่งขันกีฬา pure ๆเงินไม่มี ห้ามมีเงิน ห้ามมีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้อง แต่สื่อ Athletic รายงานว่าที่ออกกฎแบบนี้ เพราะว่าชาวอังกฤษที่มีตังค์ต้องการจะสร้างกฎอะไรก็ได้ ให้คนชั้นสูงแข่งกันเองชนะกันเอง โดยไม่ยอมให้คนชั้นกลางแล้วก็ล่างมีโอกาสแข่ง เพราะว่าถ้าคนยิ่งมากมาแข่งเนี่ย โอกาสที่คนข้างบนจะชนะก็น้อยลง และโอกาสที่จะกดขี่คนส่วนใหญ่ก็จะยากขึ้น เยอรมนีก็ถูกกล่าวหาฮะว่ายอมหลับตาข้างหนึ่งกฎ oLympic สมัยก่อนบอกห้ามนักกีฬามีสปอนเซอร์กีฬามันต้องดวลกันด้วยความสามารถ pure ๆห้ามมีเงินมาเกี่ยว แต่เวลานักกีฬาใส่แบรนด์กีฬาที่มาจากเยอรมนีเนี่ยต่อให้มีหลักฐานว่าบริษัทเหล่านั้นได้มีการจ่ายเงินสปอนเซอร์ให้นักกีฬาซึ่งจริงๆต้องผิดกฎต้องถูกริบเหรียญทางผู้ใหญ่ก็ตอบว่า don't know don't know don't know ไม่รู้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  ทั้งหมดนี้ทำให้ oLympic ถูกมองว่าให้ท้ายประเทศใหญ่เอาเปรียบประเทศเล็ก กฎที่เคยบอกว่าต้องเอานักกีฬา amateur หรือว่าสมัครเล่นเท่านั้นมาเล่นห้ามนักกีฬาอาชีพ ในปี 1992 อเมริกาเอาใหญ่ไงหอบนักกีฬาทั้ง NBA มาเลยแล้วก็บอกนี่คือทีมแห่งความฝันไอ้ยะอ่ะในเมื่อคนสนใจกีฬามากขึ้นแล้วเขารู้แล้วว่าโอเค ต่อให้คนที่รวยไม่มาก คราวนี้มีกำลังที่จะซื้อดังนั้น คณะกรรมการ oLympic จึงคิดกฎใหม่ฮะให้ตัวเองรับเละ แต่คนแข่งก็ยังจนกว่าพนักงานขายของ oLympic ก็เริ่มมีการรับสปอนเซอร์ มีสปอนเซอร์เครื่องดื่มอย่างเป็นทางการ blah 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 จนสามารถสร้างรายได้เนี่ยมากเกือบ 300,000 ล้านบาท ผู้บริหารมีเงินเดือนเป็นพันล้าน แต่นักกีฬาไม่ได้อะไรเลย